สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง YouTube Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารวมวัตถุดิบนะครับอีเวนท์ทูตสวรรค์กูยงนะ หลังจากที่ผมปิด หนูเอื้อยไปนะครับวัตถุดิบมันเหลือผมจะมารวมให้ดูนะครับดูซิว่ามันมีโอกาสที่จะได้การ์ดอะไรบ้างนะครับผมก็อัพมานะครับประมาณ17คู่นะครับผม17คู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันมีโอกาสที่จะได้การ์ดอะไรบ้างนะ ก็มีนะครับทูตสวรรค์กูยงสวีทเลนน่าสีการดีเทอร่าเทพอัคคีสวีทเอสเทลดาร์กโอลินเจ้าชายหลุยชูชูออโรล่าเจ้าอี้แล้วก็ปีศาจโลมี่โอ้ผมเนี่ย <laughs> ไม่มีหลายการ์ดเลยนะ อ่ะเอาเลยคู่แรกนะครับคู่แรกไป อะไรเอ่ยโชว์เข้าไปทีนึงปีศาจโลมี่ป่ะ ปีศาจโลมี่มาก่อนเลยจ้าตัวแรก ไปนะครับแถวล่างอ่ะนี่สวีทสีกันดีอะไรก็ได้ปีศาจโลมี่นะครับ ลอง2กับ1ดิ อ้าวปีศาจโลมี่มา2ตัวนะ ปีศาจโลมี่แฮตทริกไปแล้ว โอ้ เอา2กับ1อีก คู่ที่4นะครับคู่ที่4โชว์เข้าไปชูชู เอา1กับ1มั่ง เฮ้ยเอ้ยเอา1กับ1สิ คู่ที่5นะครับคู่ที่5อะไรเอ้ย เจาะเข้าไปทีนึงปีศาจโลมี่ คู่ที่6นะครับผม อะไรเอ้ยอึ๊บปีศาจโลมี่โอ้โห มาเป็นคันรถแน่ปีศาจโลมี่คู่ที่7นะครับผม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ปีศาจโลมี่โอ้โห คู่ที่8เฮ้ยแถวล่างอ่ะอึ๊บชูชูนะครับ คู่ที่9นะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ปีศาจโลมี่โอ้โหมารัวๆนะปีศาจโลมี่เนี่ย คู่ที่10นะครับผม เจ้าชายหลุยเฮ้ยเจ้าชายหลุยมาไงวะ คู่ที่11นะครับผม อะไรเอ่ย ปีศาจโลมี่โอ้โห คู่ที่12 ปีศาจโลมี่อีกแล้วโอ้โห เต็มคันรถแน่เลยอะปีศาจโลมี่เนี่ยคู่ที่13นะครับ <coughs> ชูชูโอ้โห คู่ที่14ยังไงวะเนี่ย แถวล่างเอ้ยโอ้โหออโรราโจอี้ คู่ที่15นะครับคู่ที่15เฮ้ยจะไม่ได้การ์ดดีเลยเหรอ ออโรราโจอี้โอ้โหคู่ที่16เฮ้ยสวีทเลนหน้าก็ได้หรือสีกันดีก็ได้อ่ะ ชูชูนะครับชูชู คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่17ไป เจอกันไปโอ้โห17คู่ไม่ได้อะไรเลยโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครรวมก็ขอให้โชคดีเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย